นี่คุมโทนกันมาเหรอเนี่ย ดำชมพู
วันนี้วันวันพุธไอ้วันอังคาร
วันอังคารใส่ดำเอ้ยใส่ดำมารับพระราหู
เออทำไมเมื่อเช้าดำ
เออทำไมดูหน้าเหนื่อยๆด้วย
ไม่เพราะมันใส่ดำอะมั้งงง
เพราะ
พี่น้องบอกว่าพี่น้องบอกว่า
costume จัด costume จัด
พี่น้องบอกว่าทำไมพี่อาร์มดูแบบ
เหนื่อย
เลยอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยทุกวันเลย
ตอนแรกนึกว่าในข่าวมีใคร
เราก็เลยแบบว่า เราแอบไปกินของว่าง
จ้า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เย้ เซลฟี่กัน
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
กี่ครั้งแล้ว <laughs> มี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 เซ็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
อุ้ย
ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ
สองสาม
ทิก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 
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ยืมมาชื่อหน่อยพี่เล็ก
ทำไม
พูดแทนเลยไม่ต้องรอ
บูลลี่เดี๋ยวระวัง
บูลลี่
บูลลี่บูลลี่
<laughs>
หัวเราะดังไป
พี่ติ๊กใช่
โอเคเป็นมูเลยไหมหรือใครก็ได้
ทำไมจะทำอะไรกันต่อ
ตื่นเต้นอ่ะ
บูลลี่น้อง
เจอมาแค่สิบหกปีเอง
ตื่นเต้นเหมือนกันเลย
หกปีเองเหรอ
หายใจไม่ทัน ขอคิดได้ไหม
ตื่นเต้นกลัวมาไม่ทัน
สิบหกปี
อืม
ครบรอบสิบหกปี อายุแตงโมพอดีเลยสาวสิบหกเรา
ขอบคุณนะหนุ่มสิบแปด
สิบแปด สิบแปดกำลังสอง เท่าไหร่วะเนี่ยสิบแปดกำลังสองพันปี
จ้ะ
ผอมมากอ่ะ
เห็นไหม
แล้วทำไมอ่ะ
พี่อาร์มพี่อาร์ม ได้บอกบ้างว่าหนูผอมมาก
แตงโมเขาลดน้ำหนักไปห้ากิโลแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
เก่งมาก
เพราะว่าอะไรบ้าง
เพราะว่าหมอด่า
หมอด่าหมอบอกว่า
อะไรอ่ะ
สมอง
สมองอะไม่รับ
จักคำ
ความ
ว่าอิ่มแล้ว
แรง
สมองของหนูอะไม่รู้จักคำว่าอิ่มแล้วนะ
แสดงว่าให้ความสำคัญกับหมอมากกว่าพี่อาร์ม
ก็ถูกแล้วล่ะต้องให้ความสำคัญกับหมอ
หนึ่งสองสาม
วันนี้เป็นพนักงานธนาชาตินะครับ ซึ่งแบงค์ปิดไปแล้วด้วย
เฮ้ยแบงค์ปิดแล้วเหรอ
รวม
หนุ่มกับทหารไทยเป็นทีทีบี
เป็นเป็นที ที บีค่ะ ทหารไทยธนาชาติ
กู้เท่าไหร่ดีครับคุณผู้หญิง
อันนี้เป็นคลิปหรือเป็นรูปคะ
เป็นรูป
คุณจะมากู้อะไรกับรูปดิฉัน
คลิปก็ได้ สวัสดีคุณพี่นะครับสนใจกู้เท่าไหร่ดีครับ
ขอกู้เป็นแบบว่าเป็นสกุลอย่างอื่นแล้วนี่ค่ะไม่สกุลบาทอ่ะ
สกุลใจ คู่กับสกุลไทย คุณมีไม่รู้จักมั้งสกุลไทยอ่ะ
เกิดไม่ทันนะน้อง
รุ่นแบบคืออะไรครับพี่อาร์มชื่อแม่เหรอครับ
พี่อาร์มทันเหรอ
สอง
ทันสิเพิ่งเพิ่งปิดตัวไป
สกุล
คนไทย
สกุล
ไม่รู้อะค่ะ
รู้จักอาร์มกรกันก็โอเค
รู้จักแต่พี่อาร์มอะค่ะ
ปุ๊บ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักแต่อาร์มกรกันอย่างเดียวนะ รู้จักคำว่ารักอาร์มกรกันใช่ไหม
รักที่สุด
อืม
เยอะบ้าน
วันนี้มาถ่ายนิตยสารขวัญเรือน
พี่อาร์มพูดแต่
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายดิฉัน
แล้วนึกว่าเธอกับฉัน
ทั้งทั้งหมดล้วนปิดไปหมดแล้ว
เป็นนนทบุรีคิวบอยนะคะ
โอ้ย
พี่อาร์มนิตยสารดิฉัน
คุณเล็กฟ้า
เป็นนางฟ้า
พี่เล็ก
พี่เล็ก
ดิฉัน
แกล้ง
ก็
ไม่ป้าเขา
แต่ง ผีกราฟ
ป้าบังใช่ไหม
มาจากอินเดีย
อิคาติบานครับ
กล้องแสงเลยอ่ะ
วันนี้มาประชุมวิชาการนะครับ ดีใจมากครับที่มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอนะครับ อาจารย์วันนี้อาจารย์มาพูดเรื่องโรค
เขาเป็นเป็นแพทย์นะคะพี่อาร์มเป็นแพทย์
Hereditary Enterology
คือคืออะไรคะว่าอะไรนะชื่อ
พยายาม
เป็นคณะแพทย์เป็นคณะแพทย์
พูดจริงอยู่ดีๆก็บวมเลย
หมอเนย
อันนี้อันนี้หมอจริง
เราก็นึกว่าพี่อาร์มมั่ว
ไม่รู้อ่ะแต่พูดไปแล้วว่าหมอ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
วันนี้เป็นยังไงบ้างอะงานหนักไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่เรื่อยๆค่ะ หนักเป็นบางช่วงพี่อาร์ม
เป็นช่วงๆใช่ไหมครับ
พี่น้อยพี่เนยหมอเนย
หมอ
รอรักษาลูกพี่อาร์ม
อ่าเป็นหมอเด็กหมอเด็ก
ใช่เป็นหมอเด็กหมอเด็ก
หมอเด็ก
เป็นหมอเด็กพี่อาร์มจองไว้เลยนะ
โอ้ยาก
หลานก็ได้พี่อาร์ม
หลานหลานน่าจะง่ายกว่า ครับของหมอเล็กเป็นหมอเด็ก นี่ก็รักษาที่เราได้นะเด็กนั่นเลย สมองเนี่ย นี่ก็มาประชุมด้วยเป็นอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์โจ้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งผ่าเรา
จะมาผ่า
เจ้าของแตงโมนะคะ
องสามหมอพรทิพย์สวัสดีค่ะ
เอาพี่โจมาถึงหมอพรทิพย์ตรงไหน
ออกกันเรียบร้อยคนละลุกเลย
ย่างค่ะถอดเลยถอด
พรุ่งนี้พอเสร็จงานช้าละหน้าเราต้องวิ่งต่อเลยอาจจะแบบถ่ายแค่คุฟฟี่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เลิกกี่โมงอะ
ต่อ เริ่มขึ้นเวทีถ้าตามตารางเนี่ยบ่ายสองแต่ว่ามาก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่าเพลงมันสามนาทีจบแล้วอัมก็เลย
ยามบ่ายสองเป๊ะเลยใช่ไหมจะได้ออกมาถูก
คือตามตารางอ่ะมันคิดอย่างนั้นไง
เพราะว่าจะได้กะเวลา
จะได้มาแบงค์ถูก
ใช่หนูจะได้แวบ
เพราะว่าพี่น้องเขาเขาจะแวบมา
ด้วย
สิบสองนะ
เหมือนกันเขาพาแม่ไปหาหมอ
อืม
เปิดโพยเปิดโพย
สิบหกไม่ใช่หรอ
ไม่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 ลูกลูกเขาดีเลยเฮ้ยเสียไปแล้ว
เอาอย่าตีกันอย่าตีกันตีกัน
เก่งมากก็มันยังไม่เซ็นเลยเย้
อย่าตีกันค่ะ
เดี๋ยวถ้าถึงรูปที่พันทำไงอ่ะ
โอ้ยก็คลายออก
พี่อาร์มขอเดียวหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวถอด
ถอดแมสให้ด้วยนะคะ
ได้
กั้นหายใจนิดนึง
ค่ะแม่
กั้นหายใจนิดนึง
ไม่กลัวพี่อาร์มรังเกียจพวกเรา
โอ้ยดูท
ตอนถอดแมสห้ามหายใจนะคะ
อ่ะ
กูฟี่กูฟี่
กล้องใครดีกล้องพี่เปิ้ลเอ้าโอ้ยคุณครู คุณครูไม่ต้องน้อยใจนะ เราสอบได้ที่หนึ่งแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เราสอบได้ที่หนึ่งบรรจุแล้วนะ
อ๋อคุณปุ๊กเหรอไอ้คุณป๊อก
อ๋อ คนละโรงเรียนกันใช่ไหม
อืม
ครูปุ๊กสบายดีไหมอ่ะครูป๊อกด้วย
อ่ะอยู่ด้วยกันเหรอ
ครูปุ๊กครูป๊อก อยู่ไหนกันจ๊ะเนี่ย
อยู่กลาง
อุ้ย นี่คุณครูคนใหม่เหรอครับ มีคุณครูคนใหม่เข้ามาด้วย วิวสบายดีนะ
ฮะ
คือวันนี้เขาจะมากันแล้วมาไม่มาไม่ได้
มาไม่ได้โถโอ้คิดถึงทุกคนนะ มาถ่ายรูปกัน mini heart mini heart หนึ่งสองสามทำไมทุกคนแข็งกันหมดเลยอ่ะ เน็ตไม่ดีแน่เลย
ถ่ายรูปไง
ถ่ายแล้ว cap แล้วค่ะ cap แล้ว cap แล้ว
เย้ทุกคน stay safe นะครับ ว่างๆมาเจอกันเด้อ take care ครับครูปุ๊กครูป๊อกน้องวิว เจอกัน
ค่ะ
เอามาถ่ายรูปรวมกันสิ อยู่อยู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปรวม
กล้องกล้องใครอ่ะ
เอากล้อง
กล้องพี่เล็กอะแหละ
พี่เล็ก
พี่โจ้มา
ค่ะมา
ต้อง
ไม่เป็นไร
หมอเนยหมอเนย
ได้นะยื่นได้ยื่นได้
อยู่นี่แหละ
โอเค
ไม่เห็นเราอะ
อ่ะ
เห็นเรา
บังเรียกว่า
หนึ่งสอง หนึ่งสองอยู่แล้วเปิดคอ คอเคล็ดอะแก่ แก่แล้ว ไปทุกคนไป
นึกว่าแบบว่าพี่อาร์มแบบอะไร
พี่อาร์มไปซ้อม
อะไรแข็ง
กี่โมงคะ
นะ
เริ่มซ้อมมีซ้อมไหมคะ
ซ้อมสิบโมงห้างเปิดแล้วก็ซ้อม ถ้าใครสะดวกมาก็มาได้มาได้
กี่โมงเลยเหรอ
ไปอุบลมาแน่เลย
ไม่เดี๋ยวนี้น้องก็อยู่อุดร
ขอบคุณนะครับเอ้าตอนนี้อยู่อุดรเหรอ
อยู่สกลนคร
ค่ะ แต่ว่าเวลามาก็คือขึ้นเครื่องอุดร
อ๋อมันใกล้เนาะ
สกลไม่มีเครื่อง
เป็นไม่สกลก็มีแต่ว่าอยู่อยู่กลางทาง
ขอบคุณ
อยู่อำเภอค่ะ
ชอบมากครับ กินเลยนะ เปิดแล้วแค่ระหว่างขับรถกลับบ้าน
ถือเป็นแท่งเลย
กินข้าวน้อย
ส่งพวกเราอ๋อเลยเป็นห่วงใช่ไหมว่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ส่งไปของขวัญให้เราไปถึง เนาะ
เขาอาจจะใกล้ๆนะ
เดี๋ยวปรึกษากันอีกทีเนาะ
น่าจะมีสอบสอยอยู่พี่
ไปไม่ได้หรอกไปก็คือไปไม่ได้อะ
เยอะมาก
เนาะ ผู้หญิงไปดีครับ
อ่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์
ฉีดปากใช่ไหม
ไม่ไม่ฉีดปากไม่ได้นะฉีดมือ อย่านะ เดี๋ยวเราไม่ได้เจอกันอีก
ฉีดปากใช่ไหม
ไม่ได้
ฉีดปากแล้วก็เจอหมอเนยเลย
หมอเนยอยู่ไหนลูก
หมอเนยล้างท้องไม่เป็นนะ
หลังจากหมอเนยก็คือหมอพรทิพย์นะ
หมดแล้ว
ใกล้ๆโรงพยาบาลตำรวจดีนะครับ
happy นะทุกคนนะ stay healthy นะ นี่เป็นน้องนะเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกัน
ค่ะ
ไม่ได้ถ่ายเลยขยะเต็มมือ